ว่าผมพูดเนื้อหาผิดค่อนข้างเยอะเลย ก็เลยอ่ะลบออกนะครับ แล้วลงใหม่ดีกว่านะครับ ก็คือวันนี้มีการแถลงข่าวของทางวัดนาป่าพงนะครับ โดยที่ตัวพระอาจารย์เองไม่ได้ออกมาแถลงข่าวนะครับ โดยให้เหตุผลว่าตัวทางทนายให้เหตุผลว่าก็คือมันยังมีเรื่องของคดีความที่เยอรมนีนะครับ เพราะฉะนั้นหากหลวงพ่อเนี่ยได้ทำการออกมาแถลงด้วยตนเองเนี่ยจะมีผลผูกพันกับทางคดีความที่อยู่ทางเยอรมนีด้วย เพราะฉะนั้นก็เลยให้ทางทนายความเป็นตัวแทนในการออกมาแถลงข่าวเองนะครับ ก็เป็นคำแนะนำนะครับ โดยที่เบื้องหลังเนี่ยเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยคืออาจารย์เบียร์เป็นคนให้ข้อมูลในเรื่องนี้ว่าควรจะรีบออกมาแถลงข่าวให้เร็วที่สุด เนื่องจากมันมีการพูดถึงแล้วก็มีการ ไปใช้คำว่าพระดังย่านปทุมวันลำลูกกาคลอง10อะไรทำนองเนี้ยก็คือมันชัดเจนอยู่แล้วว่าหมายถึงใครนะครับ อาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อ แต่ว่ามันชัดเจนว่าหมายถึงตัวหลวงพ่อเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากให้รีบออกมาพูดให้เร็วที่สุดนะครับ เพื่อให้มันจะได้สิ้นข้อสงสัยไม่งั้นมันยิ่งนานมันยิ่งเสียเปรียบนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าหลวงพ่อไม่ผิดนะครับ ยิ่งนานยิ่งเสียเปรียบนะอ่ะย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมไปฟังอาจารย์เบียร์มาแล้วอาจารย์เบียร์ค่อนข้างจะสรุปได้ค่อนข้างดีมากนะครับ ในเรื่องนี้ฟังแล้วผมชอบมากนะครับ เราต้องเป็นกลางเนาะอย่างว่าไปจริงๆอะผมมันมีความอคติอยู่หมายถึงอคติในทางที่ดีอย่าใช้คำว่าข้างที่ดี เข้าข้างแล้วกันใช้คำว่าอคติในทางเข้าข้างหลวงพ่อนะครับ ผมเป็นลูกศิษย์ท่าน เราก็ไม่อยากให้ท่านต้อง ประพฤติผิดในทางใดทางหนึ่งเลย เพราะเราจะวางตัวเป็นศิษย์หมายถึงว่าในอนาคตการตันใกล้เนี้ย ผมเดาผมวางแผนไว้น่าจะอีกประมาณปีกว่าๆเนี้ยผมจะไปบวชที่วัดของท่านแล้วก็จะบวชยาวๆเลยนะครับ ก็เลยไม่อยากให้ท่านเนี่ยจะต้องมี ข่าวเสื่อมเสียอะไรเพิ่มเติมอีกซึ่งท่านเคยมีมาแล้วนะแล้วก็ทำการผ่านพ้นมาได้ แต่ในครั้งนี้นะครับค่อนข้างใหญ่อยู่เกี่ยวกับเงินที่มีการโดนใส่ร้ายนะครับ ซึ่งจริงไม่จริงยังไม่ได้บอกว่าจริงหรือไม่จริงนะ แต่ว่ามีการให้ข้อมูลในเชิงว่า ทางหลวงพ่อเนี่ยเปย์สาว ที่ฝรั่งที่เยอรมันนะครับ โดยเงินทั้งหมดประมาณ 12 เกือบ 13 ล้านนะครับ ผมก็ค่อนข้างเยอะเลย มีการโอนเงินไปให้ทางผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับผู้หญิงท่านเนี้ยก็ทำการเป็นสมาคมเนาะพอเป็นสมาคมเสร็จนะครับ ก็จะตั้งมูลนิธิแล้วค่อยโอนไปสู่มูลนิธิ แล้วก็เงินจากในมูลนิธิเนี่ยก็ได้ทำการโอนไปในส่วนของ บัญชีส่วนตัวของพระอาจารย์เองนะครับ ซึ่งมันก็มีความน่าสงสัยมีการตั้งข้อคำถามในเรื่องว่าการทำแบบนี้เนี่ยผิดหรือเปล่าเนาะแน่นอนแหละมันตั้งคำถามได้ผมเข้าใจนะครับซึ่งทางทนายความเนี่ยก็ออกมาให้คำชี้แจงในเรื่องนี้ซึ่งส่วนตัวผมนะ ผมค่อนข้างโอเคนะครับผมฟังแล้วมันค่อนข้างชัดเจนนะครับ ส่วนตัวนะผมมองว่ามันค่อนข้างจะชัดเจนมากๆในส่วนที่ทนายความออกมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ทั้งเรื่องราวแล้วก็ไล่เรียงไทม์ไลน์ออกมาเนาะโดยที่คลิปนี้ผมไม่ได้จะมานั่งเล่าให้ฟังนะ แต่ว่าสรุปสั้นๆก็คือ มันมีในส่วนของ การโอนเงินไปให้กับทางสีกาที่เป็นเงินบัญชีในประเทศไทยนะครับ เป็นบัญชีของทางธนาคารกสิกรนะครับ ทั้งหมด 27 ครั้งนะครับ โดยเงินนี้เป็นเงินสดเอาไปให้นะครับ ซึ่งก็เนี่ยมีข้อต้อง การตั้งคำถามนะครับแล้วก็ได้เงินตรงเนี้ยที่อยู่ในบัญชีของทางกสิกรเนี่ยก็ได้ทำการโอนไปในส่วนของเงินบัญชีต่างประเทศนะครับซึ่งเป็นของทางสมาคมนะครับที่อยู่ต่างประเทศนะซึ่งชื่อ บัญชีของทางต่างประเทศเนี่ยจะเป็นชื่อสมาคมพุทธวจนะ EV นะครับถ้าจำไม่ผิดนะซึ่ง EV ของทางทนายบอกว่า EV เนี่ยมันย่อมาจาก คำแปลที่แปลว่าสมาคมเอาพูดง่ายๆเอาเป็นว่างั้นแหละเนาะซึ่งในส่วนตรงนี้ก็ไม่ได้เป็นข้อมูลปิดบังอะไรเป็นข้อมูลที่เปิดเผยอยู่ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นเงินก็ไปแบบถูกต้องมีการเขียนใบปรนนาหรือว่าจุดประสงค์ในการโอนอย่างชัดเจนไม่ได้แบบว่าทำแบบลับๆอะไรแล้วก็มีคนรู้เห็นกันค่อนข้างเยอะโดยบุคคลที่โอนเงินเข้าในส่วนของบัญชีตรงนี้ก็คือไวยาวัจกรอย่างชัดเจนนะครับผมเพราะฉะนั้นตรงนี้อธิบายได้ทีนี้พอเงินไปอยู่ตรงนั้นก็มีการทำเอกสารไว้ความไว้วางใจเพื่อให้ทาง ญาติโยมที่อยู่ทางคนผู้หญิงคนนี้ที่บอกว่าหาว่าเป็น สีกาที่ทำการเปย์เนี่ยซึ่ง ก็คือเขาได้รับการไว้วางใจในการที่จะตั้งมูลนิธินะครับเพราะว่าจะมีการเหมือนจะตั้งวัดเกิดขึ้นนะครับซึ่งในการที่จะตั้งวัดเกิดขึ้นเนี่ยต้องมีมูลนิธิก่อนถามว่าทำไมอ่ะเพราะว่ามูลนิธิเนี่ยจะเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับทางวัดนะครับเพราะว่าทางวัดเองเนี่ยจำเป็นจะต้องมีเงินหล่อเลี้ยงมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนาะเงินมันไม่ควรคู่กับทางพระแต่วัดมันต้องใช้เงินถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องมีส่วนตัวกลางที่เป็นเอาไว้ ดูแลหรือเป็นมูลนิธิในส่วนตัวกลางในการเปิดมูลนิธิเนี่ยมันจะมีความโปร่งใสเนาะตรวจสอบได้ใครจัดการอะไรยังไงมีการจดแวตผู้เสียภาษีมีเรื่องราวอะไรเนี่ยจะมีเอกสารค่อนข้างครบนะครับเพิ่งเป็นหน่วยงานที่จำเป็นจะต้องมีนะครับผมอ่ะเรื่องนั้นว่ากันไปทีนี้เนี่ยเรื่องมันก็เกิดคดีความเกิดขึ้นในเรื่องของ ตัวเงินที่เป็นส่วนต่างในการโอนเงินเพราะมันเป็นค่าเงินซึ่งทำให้เหมือนทางผู้หญิงคนนี้ได้ประมาณแสนเหรียญเลยนะครับหมายถึงว่าค่อนข้างเยอะนะแสนยูโรอะไรประมาณนั้นนะอันนี้ข้อมูลผิดพลาดว่ากันไปเนาะก็คือได้แบบได้ส่วนต่างมันก็เลยมีความเอะใจนะครับเกิดความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจเกิดขึ้นนะครับก็เลยมีการ ทางธนาคารเนี่ยก็เลยมีการตกใจก็เลยหมายถึงว่าไม่ใช่ธนาคารถ้าจำไม่ผิดเหมือนทางเยอรมันเองเนี่ยก็ทำการตรวจสอบแล้วก็ทำการอายัดบัญชีนะครับแล้วก็ได้ทำการ เรื่องรายละเอียดต้องไปฟังเอาเองนะผมไม่อยากอธิบายนะพูดตรงนะผมกลัวอธิบายผิดเพราะมันซับซ้อนมันกลับไปกลับมาแต่เท่าที่ผมฟังมันค่อนข้างจะ make sense นะครับเอาเป็นว่าในเรื่องตรงนี้ก็มีคดีความเกิดขึ้นและทาง เรื่องการฟอกเงินเกิดขึ้นซึ่งทางหลวงพ่อเนี่ยชนะนะครับหมายถึงว่าได้ยกฟ้องไปพูดง่ายๆก็คือไม่ได้ชนะคดีนะยังไม่ทันได้ทำการขึ้นศาลเลยก็คือเกิดการยกฟ้องขึ้นไปเพราะว่าได้การตรวจสอบแล้วเอกสารทุกอย่างตรวจสอบหมดแล้วสุดท้ายยกฟ้องเพราะว่ามันเป็นเพื่อการกุศลจริงๆมันไม่ใช่แบบเพื่อการฟอกเงินแต่อย่างใดนะครับผมพอมันเป็นเรื่องนี้ปุ๊บก็เลยเป็นการโยกเงินไปในส่วนอีกอันนึงซึ่งไปอยู่ในส่วนของบัญชีกลางของทางจังหวัดนะครับอยู่ในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับก่อนจะทำการโอนเงินออกมาเงินตรงนั้นนะออกมาไปอยู่ที่อีกที่หนึ่งซึ่งได้มีการจัดตั้งของมูลนิธิต่อซึ่งมูลนิธิเนี่ยยังจัดตั้งไม่เสร็จนะครับเพราะว่ามันเพิ่งมีคดีความมาแต่สุดท้ายก็เลยต้องพักเงินไว้อยู่ที่บัญชีของทางหลวงพ่อ ที่เยอรมนีเพราะว่าเงินมันไม่มีที่พักถูกต้องไหมพอเปิดมูลนิธิเสร็จสมบูรณ์แล้วเงินตรงนี้ก็ค่อยโอนเข้าส่วนของมูลนิธิซึ่งหลังจากเหตุการณ์นี้ปี 2562 ก็ยังไม่มีกิจกรรมใดหลังจากนั้นเป็นต้นมาซึ่งผมก็ หลายคนคงตั้งข้อสังเกตว่าอ้าวแล้วตั้งมูลนิธิเสร็จแล้วเนี่ยแล้วจะทำอะไรต่อเนี่ยว่าจะเอาเงินไปใช้ในส่วนกิจกรรมต่างๆต่อก็ไม่มีคนดูแลเอาพูดง่ายๆนะครับมันตั้งมูลนิธิเสร็จก็จริงแต่ว่าผู้ดูแลเนี่ยไม่มีซึ่งตอนแรกเป็นคนเก่าก็คือคนที่เป็นโจทก์เก่าเนี่ยแหละเป็นผู้หญิงที่เป็นสีกาที่หาว่าเป็นชู้สาวกับหลวงพ่อนั่นแหละซึ่งฟังไปฟังมาสุดท้ายมันไม่ใช่ชู้สาวเลยด้วยซ้ำมันเป็นในเชิงคู่กรณีกันด้วยซ้ำนั่นหมายความว่าในเรื่องนี้ อาจจะเป็นการกล่าวหาก็ได้นะครับต้องรอดูหลักฐานต่อไปนะครับซึ่งในตรงนี้ทางที่ผมฟังจากทางทนายเนี่ยทางทนายจะกังวลในเรื่องของโดนกลัวว่าจะเป็นเรื่องของการฟอกเงินซะมากกว่าจะเป็นเรื่องชู้สาวซะด้วยซ้ำซึ่งคนที่กำลังตรีตาในเรื่องนี้ว่าเป็นในเรื่องของการ ในเชิงชู้สาวผมว่าตกไปได้เลยนะเพราะว่าเขาไม่ได้ค่อยพูดถึงตรงนี้เลยเพราะว่ามันไม่มีอ่ะมันไม่มีมูลเหตุอะไรเลยแล้วเขาก็อธิบายให้ฟังค่อนข้างจะชัดเจนนะในเรื่องนี้เพราะว่าเส้นทางการเงินมันชัดเพราะฉะนั้นจะไปตอบไปในเรื่องว่าชู้สาวไม่ได้มันเป็นในเรื่องของการฟอกเงินซึ่งมันใหญ่กว่าเรื่องชู้สาวเสียด้วยซ้ำนะครับผม ซึ่งตรงนี้ผมมองว่าเขาก็อธิบายได้ชัดเจนค่อนข้างดีนะครับเอกสารอะไรเนี่ยมีเกือบครบนะครับเขาบอกว่าเขาเตรียมการภายในเวลาสั้นๆเนี่ยมีพอและที่จะอธิบายให้ฟังแบบรวดรัดได้นะครับแต่ในรายละเอียดลึกๆเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะมีมากกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งนะครับซึ่งก็น่าจะต้องใช้เวลาอีกสักนิดหนึ่งนั่นเองนะครับสำหรับในเรื่องข่าวตรงนี้ผมมองว่า ทำไมต้องแรปเหลือเกินผมอยากให้มันข่าวมันยาวหน่อยเหมือนว่าคลิปมันยาวเนาะคือผมอะก่อนจะฟังคลิปนะผมพูดตรงๆนะผมอะต้องวางใจเป็นกลางเพราะผมก็แอบกลัวเหมือนกันพูดตามตรงว่ากลัวว่าท่านจะผิดนะแล้วก็เลยต้องว่าโอเคงั้นเราวางใจเป็นกลางแล้วกันหากท่านผิดเราก็ว่าไปตามผิดนะเราอย่าไปเข้าข้างท่านเนาะ บุคคลไม่ดีเราจะเข้าข้างได้อย่างไรถูกต้องไหมต่อให้เป็นอาจารย์ก็ตามถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเราเอาพระธรรมไว้ก่อนแล้วกันผมกอดพระธรรมไว้แน่นเลยนะครับเอาใช้หลักพระธรรมในการโยนิโสมนสิการเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรงนะครับแบบหนักๆหน่วงๆเลยนะครับมีคนโจมตีมากมายหลังบ้านทักมาออกแนวว่าผมออกมาร้อนตัวหรือว่าออกมาพูดดีเข้าตัวอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าไม่ได้ยึดที่จริงๆก็แอบยึดที่ตัวท่านนั่นแหละแต่ทำมาเป็นแบบไม่ได้ยึด ตั้งแต่แรกนะครับเพียงแต่ว่ายึดในเรื่องของการถ่ายทอดธรรมะนะครับเพราะว่าบุคคลที่เราจะฟังนะธรรมะมันมีบุคคลที่ สาธยายหรือว่าถ่ายทอดเยอะมากเราก็ต้องเลือกเนาะซึ่งผมเลือกท่านเพราะว่าเราถูกจริตที่ท่านแค่นั้นเองนะครับถ้าท่านเป็นอะไรหมายถึงว่าในเชิง มรณภาพหรือโดน ติดคุกหรือว่าอย่างเช่นคดีความอย่างเงี้ยเป็นต้นนะถ้าเกิดขึ้นมาจริงๆนะ ก็จะไม่มีบุคคลที่ถ่ายทอดธรรมะในพุทธวจนะที่ดีแบบนี้ซึ่งมันจะมีคนอื่นแน่ๆแหละแต่ว่าอาจจะไม่ได้ถูกจริตเท่ากับบุคคลหรือเท่ากับท่านหลวงพ่อคึกฤทธิ์นั่นเองนะครับอันนี้คือความเสียดายที่ผมยึดในตัวท่านแค่นี้แต่ไม่ได้ยึดในเชิงว่าท่านจะต้องถูก 100% นะครับผมอันนี้ต้องทำความเข้าใจด้วยเนาะในเรื่องสุดท้ายนะครับก็คือถ้าอาจารย์เนี่ย หากสุดท้ายแล้วนะผมอยากเรียกร้องเลยหากสุดท้ายแล้ว มีเข้าไปในสู่ของชั้นอัยการและสุดท้ายทำการยกฟ้องนะครับผมอยากจะเรียกร้องให้เพจดังทั้งหลายแหล่นะครับที่พาดหัวข่าวค่อนข้างจะไปในทางโจมตีท่านนะแล้วก็บุคคลคนใดก็ตามที่มีการคอมเมนต์ลงไปออกแนวโจมตีท่านในเรื่องของทั้งสีกาแล้วก็เรื่องเงินนะครับอยากให้ออกมาขอโทษหน่อย เหมือนที่ท่าน กำลังว่ากล่าวอยู่ในขณะนี้เยอะแยะมากมายฝากไว้นิดนึงนะครับออกมาขอโทษนิดนึง